ลบแอปและเกมที่ผูกกับเฟซนะครับ หรือว่าใช้ Facebook ลงทะเบียนนะครับ มีวิธีการลบดังนี้นะครับ ให้เราเข้าไปตรงFacebook ของเราก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ให้เราแตะไปตรง Facebook นะครับ วิธีทำเสร็จแล้วให้เราแตะไปตรงขีด3ขีดตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปตรงขีด3ขีดนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับ แตะตรงคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเสร็จแล้วก็ให้เรามาแตะตรงคำว่าการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับ ตรงหัวข้อการรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วให้เราแตะเข้าไปตรง แอปและเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราแตะเข้าตรง อันข้างบนสุดนี่นะครับ แอปที่เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับ ให้เราแตะคำว่าแก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นจะเห็น แอปต่างๆที่ว่า มันผูกกับ Facebook เราอยู่นะครับ ถ้าเรา จะลบอันไหนนะครับ ให้เรามาแตะตรงคำว่าแก้ไขนะครับ ข้างหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วให้เรา เลื่อนลงมา ข้างล่างสุดนะครับ เลื่อนลงไปครับข้างล่างสุดนะครับ ให้แตะ คำว่าลบออกตรงนี้นะครับ เพื่อจะ ไม่ให้ผูกกับเฟซเรานะครับ สำหรับแอปหรือว่าเกมนั้นๆนะครับ ก็แตะคำว่าลบออกนะครับ เสร็จแล้วก็ยืนยันลบออกอีกทีหนึ่งนะครับ แตะลบออกนะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆ วิธีการ ยกเลิกFacebook ที่ว่าเราไปใช้ลงทะเบียน หรือว่าไปผูกกับแอปต่างๆ หรือว่าเกมต่างๆนะครับ อันนี้ได้หายไปแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการลบหรือว่าเอา แอป หรือว่าเกมต่างๆ ที่ว่าผูกกับ Facebook เรานะครับ ลบออกนะครับ ก็ ง่ายๆ แค่นี้เองครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ